สวัสดีครับวันนี้กับผม Abosscraft นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Photoshop นะครับ การใช้ Photoshop นะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันใช้ยากมากนะเพราะดูแต่ละอันนี่โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ โอ้โหดูแบบ เรียกว่าแบบโคตรซับซ้อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดฝึกใช้ไปเรื่อยๆมันก็อาจจะง่ายเองนะครับแล้วก็ดูจากทาง YouTube อะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Photoshop นะ นี่นะ จากนั้น วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสมมุติจะทำ Minecraft ใช่ไหมเขียนว่า skin Minecraft PNG นี่นะ skin Minecraft PNG จากนั้นค้นรูปนะฮะให้หารูปไหนก็ได้นะสมมุติผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะฮะ การที่ท่านผู้ชมจะดูว่ามันเป็น PNG นะครับถ้าท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นลายหมากฮอตแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นนะครับให้กดบันทึกรูปภาพเป็นเลยนะฮะ พอกดบันทึกรูปภาพเป็นก็ จะเซฟไว้ได้ว่าอะไรก็ได้นะครับ สมมุติผมจะ skin Minecraft 3แล้วกัน จากนั้นคุณก็เข้าไปใน Photoshop เลยนะครับหรือว่าจะยังไม่เข้าก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดจะลงแค่ skin เป็นปกคลิปนะใน YouTube นะครับมันก็ไม่โอเคก็ต้องเอา Minecraft Background นะฮะ สมมุติเอาเป็น Background เลยนะครับสมมุติคุณ PVP ก็เป็น Background PVP อะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ การที่จะเลือก Background นะครับให้อยู่ในประมาณ 1280 คูณ 760 นะฮะเพราะมันจะเป็น กำลังตั้งค่าของ YouTube พอดีเลยนะครับเป็นปกคลิป YouTube นะครับประมาณนั้น ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกมาหนึ่งนะฮะ สมมุติผมเอา เกินก็ได้นะมันไม่เป็นไรหรอกมันสามารถปรับได้นะครับแต่ว่านี้คลิปนี้เราจะไม่สอนปรับนะครับ เนี่ยนี่พอดีเลยนะฮะ1280แต่มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยก็ได้ ผมไม่แน่ใจนี้เท่าไหร่นะช่างมันไม่ดูละ โอเคแล้วก็ ให้คุณเซฟไว้นะครับ Minecraft BG อะไรก็ได้ background 1คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะ มาที่ Photoshop ต่อนะครับให้กดคำว่าไฟล์แล้วก็ Open จากนั้นคุณก็เอา skin ที่คุณ เลือกเมื่อกี้นี้มานะเมื่อกี้ผมตั้งไว้ว่า skin Minecraft 3 นะฮะ เรียบร้อยนะฮะได้แล้วแล้วจากนั้นก็ เอา background ของเรานะฮะ background ของเราอยู่ไหนเอ่ย BG 1นะฮะ นี่ได้แล้ว นะฮะมา ขั้นตอนต่อไปนะผมจะลากอีกตัวนี้นะครับมาตรงนี้นะครับทำยังไงนะครับให้คุณใช้เครื่องหมายนี้นะครับ Lasso tool นะฮะจากนั้นก็ ลากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น PNG นะ มันลากแบบไม่จำเป็นต้องแบบ ลากให้มันติดๆก็ได้ คือแบบไม่ได้ให้ลากแบบ ค่อยๆลากนะ ลากแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ฮะ จากนั้นก็เขียนพิมพ์ว่ากด Ctrl C Ctrl C นะครับ Ctrl C คืออะไรก็คือ CTRL แล้วก็ C กดพร้อมกันนะ จากนั้นมาตรงนี้นะครับ มาที่ background แล้วก็กด CTRL V นะครับ นี่ได้แล้ว จากนั้นมาถึงเครื่องหมายนี้เพื่อปรับขนาดของมันนะฮะ นี่ได้แล้ว เสร็จแล้ว ง่ายมากนะฮะ เรียบร้อย จากนั้นคุณก็เซฟเลยนะครับ อันนี้เราสอนแค่การ ย้ายตัวมาเฉยๆนะครับ จากนั้นคุณก็ไปในไฟล์แล้วก็ save as นะฮะ แล้วก็ Minecraft จะตั้งว่าอะไรก็ได้นะ Minecraft 3 3 ก็ได้ 1 ก็ได้มั้ง โอเค ให้คุณเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ Photoshop เปลี่ยนเป็น JPEG นะ ไม่ก็เปลี่ยนเป็น PNG ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเป็น JPEG ดีกว่านะครับ เพราะว่า JPEG มัน PNG ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็น JPEG เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยนะ จากนั้นก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยนะ มาดูใน ที่เราเซฟไว้นะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ว้าว สุดยอดนะฮะ นี่ก็ทำแบบนี้นะ อ้าวนะ ใครที่ชอบนะครับ หรือใครที่ได้รับความรู้นะ ก็ขอกรุณากดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการสอน Photoshop มีอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อยๆนะครับ นี่เป็น Ep.1 ก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ขอขอบคุณเพลง Cash Cash Overtime นะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ